สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะวันนี้ดิฉันสุภัจญาสิริภูลรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะไปติดตามฟังธรรมะดีๆจากพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้จะพูดถึงเรื่อง เยาวชนกับอนาคตของชาติ ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังพอที่จะ ได้นำไปเป็นข้อคิด อาตมาภาพเองในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ ก็รู้สึกเป็นห่วงเป็นใย ต่ออนาคตของพระพุทธศาสนา ที่ศาสนทายาท เริ่มร่อยหรอลงไป จำนวนพระภิกษุสามเณร เริ่มลดลง เมื่อ 20 ปีที่แล้ว อาตมาภาพเคยไปวัดวัดหนึ่ง มีพระภิกษุสามเณร 1,700 รูปเป็นสำนักเรียนใหญ่เป็นโรงเรียนใหญ่ ไปถวายภัตตาหารเสียงสวดมนต์ให้ศีลให้พรดังกระหึ่ม ต่อมาก็ลดลงเรื่อยๆ เหลือ 1,500 ต่อมา 1,300 1,200 700 ต่อมาก็ 500 ปัจจุบันก็ 300-400 ก็รู้สึกเป็นห่วงเหมือนกันว่า ในอนาคตต่อไปนี้เยาวชนมีทางเลือกมากยิ่งขึ้นคนที่จะมาบวชในพระพุทธศาสนา เป็นศาสนทายาท น่าจะมีน้อยลง ก็รู้สึกเป็นห่วงมากอาตมาภาพก็เลย ตั้งใจว่า ต่อไปนี้การสร้างโรงเรียนพระภิกษุสามเณรแต่เพียงอย่างเดียว เรียนจบมัธยมต่อมหาวิทยาลัย แต่เพียงอย่างเดียวน่าจะไม่พอ น่าจะไป มีวิชา ชีพ ในระหว่างที่เรียนเนี่ย เด็กก็เรียนได้พระภิกษุสามเณรก็เรียนได้ให้มีวิชาชีพติดตัวเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่บวชเรียนแล้วอยู่ เป็นพระภิกษุสามเณร เป็นศาสนทายาท กับคนที่ลาสิกขาออกไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์ห่างกันมาก เปอร์เซ็นต์ ลาสิกขามีมากถึงประมาณ 80-90% ด้วยซ้ำไป แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเราสร้าง ศาสนทายาทที่เป็น เยาวชน มีค่าเท่ากัน อาจจะหาคนดูแลวัดวาอาราม ในช่วงระยะเวลาจากนี้ไป เอาคนที่จบปริญญา ทางโลกแล้วก็มีศรัทธาอยากจะบวช สืบศาสนามาบวชก็ได้เป็นการเสริมกันไม่ต้องบวชตั้งแต่เล็กแต่น้อย เขาเรียกว่าสลับกันเอาคนที่บวชตั้งแต่เล็กแต่น้อย จบปริญญาจบการศึกษาได้ฝึกอบรมดีออกไปเป็นฆราวาสสร้างครอบครัว สร้าง ศาสนทายาทรุ่นใหม่ ผลิตศาสนทายาทรุ่นใหม่ก็ได้ สลับกัน คนโบราณเองก็บวช แล้วก็สึก มีธรรมเนียมว่าบวชแล้วสึกได้ประเพณีของไทยเราเนี่ย เป็นประเพณียืดหยุ่น ที่มีอานิสงส์ต่อการศึกษาเล่าเรียนเพราะในสมัยก่อนเนี่ย เราถือว่าการศึกษาอยู่ในวัด ผู้ที่จะมาศึกษาเล่าเรียน ก็ต้องบวช บวชแล้วได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าทิด ลาสิกขาออกไปก็ แต่งงานถ้าใครยังไม่บวช ถือว่ายังไม่มีอุปกรณ์ในการดำรงชีวิต อุปกรณ์ในการครองเรือน อาจจะมีวิชาทำมาหากิน เฉลียวฉลาดในการหาเงินหาทองเลี้ยงดูครอบครัว แต่ว่าวิชา ครองใจ ครองคนครองตนอาจจะยังไม่พอเพราะฉะนั้น บวช ระยะเวลาพอสมควรอาจจะปีหนึ่ง2 ปีได้ศึกษาอักขระวิธี หลังจากนั้นมีวิชาชีพติดตัว เราจะเห็นว่า คนที่ลาสิกขาไปแล้วในสมัยโบราณ วัดก็เป็นวิทยาลัยหรือว่าเป็นโรงเรียนฝึกอบรมแล้วออกไปเนี่ย สามารถที่จะประกอบ อาชีพการงานได้ สมัยก่อนเราไม่มีวิชาชีพ ที่เกิดจาก วิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยแต่เป็นวิชาชีพเฉพาะด้าน อยู่ในวัด เห็นหรือยังว่า อุปกรณ์ต่างๆที่เรา เห็น อย่างเช่น วิชานวด วิชาสถาปัตย์ สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นในวัดทั้งสิ้น พระปรางวัดอรุณ พระปฐมเจดีย์หรือพระเจดีย์ต่างๆนี่ล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือเป็นผลงานของคนที่ไม่จบมหาวิทยาลัย ใดๆทั้งสิ้นแต่จบ จากวัด โบสถ์วิหารพระเจดีย์ล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของช่าง ที่ ฝึกมาจากวัดทั้งสิ้น ภาพเขียนฝาผนังต่างๆอันเป็นสมบัติของชาติเนี่ย ไปดูสิวิชานวด วิชาที่อยู่วัดพระเชตุพน ก็เป็นตลาดวิชา อันนี้เป็นของโบราณ ก่อนที่จะมีมหาวิทยาลัย พระบาทสมเด็จ พระปิยมหาราช พระองค์ส่งลูกส่งหลาน ของพระองค์ท่านเนี่ย ไปเรียนหนังสือข้ามน้ำข้ามทะเลไป เรียนที่อังกฤษบ้างเรียนที่โซเวียตบ้าง เรียนที่เยอรมันบ้างเรียนที่ฝรั่งเศสหลายๆแห่งแล้วก็ส่งลูกของชาวบ้านไปเรียนด้วยแล้วก็นำวิชาความรู้กลับมาพัฒนาประเทศชาติของตัวเอง นอกจากนั้นพระองค์ท่านก็ยังสนับสนุนส่งเสริมให้ คนตะวันตกฝรั่งมังค่าที่มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆเข้ามา สอนคนไทย สอนภาษาบ้าง สอนศิลปะบ้าง สอนการไปรษณีย์บ้างสอนการคมนาคมบ้าง สอน หลายๆอย่างที่จะเป็นวิชาความรู้สมัยใหม่แปลว่า ใครเขาเก่งด้านไหนก็เอามาเลย ไม่ต้องไปรอนาน ไม่ต้องไปรอลูกหลานของเราสอนแต่เพียงอย่างเดียว ผสมผสานระหว่างของเก่ากับของใหม่ ของตะวันตกกับของตะวันออก พระองค์ท่านทรงมี พระวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนว่าโลกยุคต่อไปนี้ เป็นโลกที่ เยาวชนหรือว่าคนรุ่นใหม่ จะต้องเป็นทายาท สร้างชาติ ถ้าเราไม่มีทายาทที่มีคุณภาพเนี่ยเราสร้างชาติไม่ได้นะ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม พระองค์ท่านก็ทรงเป็นห่วงแม้จะส่งลูกหลานไปเรียนหนังสือ ก็ทรงแนะนำว่าวิชาความรู้เนี่ย มันต้องมีศีลธรรมกำกับ ถ้าหากว่าไม่มีศีลธรรมกำกับรู้มาก ก็โกงมากนะ เป็นแต่เพียงอุปกรณ์ในการทำมาหากินถ้าหากว่าเราไม่มีอุปกรณ์ในการ รักษาใจ บอกลูกบอกหลานอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็เชื่อมั่นว่าการศึกษาในยุคต่อไปนี้เป็นยุคที่ เทคโนโลยีมันตามมาแล้ว เราทุกคนล้วนแล้วแต่ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ในการใช้สื่อยิ่งใหญ่ในการ แสวงหา ซื้อมาขายไป มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งขายของออนไลน์ร่ำรวย เพราะว่าพูดเก่งนำเสนอเก่งคนสนใจคนติดตาม นะขายของ ไม่ต้องมีร้านค้าไม่ต้องไปเช่า สถานีไม่ต้องไป เปิดร้านค้า ที่ไหนเลยไม่ต้องไปรอคน คนสั่งมาแล้วก็ส่งของไปสั่งมาส่งของไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์สำหรับโลกยุคใหม่ คนที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีเงินทอง บางทีเนี่ย เป็นนักเรียนแค่มัธยมต้น มาเล่าให้อาตมาภาพฟังบอกว่าคุณพ่อไปสั่ง รองเท้า มาจาก ประเทศจีนสั่งมาเป็นล็อตใหญ่ๆแล้วก็ให้ลูกขาย ได้เงินเป็น ล้านๆเด็กก็รู้สึกว่าสนุกสนานแต่ว่าคุณพ่อกำชับว่าต้องเรียนหนังสือด้วย อย่าเอาแต่เงินเพราะว่าวิชาความรู้เนี่ย มันจะเป็นตัว เป็นเหมือนกับรากแก้วของชีวิต เพราะฉะนั้น สิ่งที่อาตมาภาพเล่าให้ฟังขณะนี้ความห่วงใยขณะนี้ก็คือว่า
และเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ แล้วมาติดตามกันต่อกับรายการธรรมะร่วมสมัยค่ะ
ชีวิตเป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนและหลากหลาย แต่สิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตที่สุดคือแม่ จะให้คนสักกี่คนชุบเลี้ยง จะให้กายสักกี่กายมาสัมผัส ก็ไม่มีใครจะเสมอเหมือน จากหนังสือแม่ชีวิตคืออะไร โดยปิยะโสภณ
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สมัยใหม่แปลว่า ใครเขาเก่งด้านไหนก็เอามาเลย ไม่ต้องไปรอนาน ไม่ต้องไปรอลูกหลานของเราสอนแต่เพียงอย่างเดียว ผสมผสานระหว่างของเก่ากับของใหม่ ของตะวันตกกับของตะวันออก พระองค์ท่านทรงมี พระวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนว่าโลกยุคต่อไปนี้ เป็นโลกที่ เยาวชนหรือว่าคนรุ่นใหม่ จะต้องเป็นทายาท สร้างชาติ ถ้าเราไม่มีทายาทที่มีคุณภาพเนี่ยเราสร้างชาติไม่ได้นะ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม พระองค์ท่านก็ทรงเป็นห่วงแม้จะส่งลูกหลานไปเรียนหนังสือ ก็ทรงแนะนำว่าวิชาความรู้เนี่ย มันต้องมีศีลธรรมกำกับ ถ้าหากว่าไม่มีศีลธรรมกำกับรู้มาก ก็โกงมากนะ เป็นแต่เพียงอุปกรณ์ในการทำมาหากินถ้าหากว่าเราไม่มีอุปกรณ์ในการ รักษาใจ บอกลูกบอกหลานอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็เชื่อมั่นว่าการศึกษาในยุคต่อไปนี้เป็นยุคที่ เทคโนโลยีมันตามมาแล้ว เราทุกคนล้วนแล้วแต่ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ในการใช้สื่อยิ่งใหญ่ในการ แสวงหา ซื้อมาขายไป มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งขายของออนไลน์ร่ำรวย เพราะว่าพูดเก่งนำเสนอเก่งคนสนใจคนติดตาม นะขายของ ไม่ต้องมีร้านค้าไม่ต้องไปเช่า สถานีไม่ต้องไป เปิดร้านค้า ที่ไหนเลยไม่ต้องไปรอคนคนสั่งมาแล้วก็ส่งของไปสั่งมาส่งของไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์สำหรับโลกยุคใหม่ คนที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีเงินทอง บางทีเนี่ย เป็นนักเรียนแค่มัธยมต้น มาเล่าให้อาตมาภาพฟังบอกว่าคุณพ่อไปสั่ง รองเท้า มาจาก ประเทศจีนสั่งมาเป็นล็อตใหญ่ๆแล้วก็ให้ลูกขาย ได้เงินเป็น ล้านๆเด็กก็รู้สึกว่าสนุกสนานแต่ว่าคุณพ่อกำชับว่าต้องเรียนหนังสือด้วย อย่าเอาแต่เงินเพราะว่าวิชาความรู้เนี่ย มันจะเป็นตัว เป็นเหมือนกับรากแก้วของชีวิต เพราะฉะนั้น สิ่งที่อาตมาภาพเล่าให้ฟังขณะนี้ความห่วงใยขณะนี้ก็คือว่า เยาวชนของชาติของเราต่อไปนี้การศึกษามันไม่ได้ถูกจำกัดไว้ที่โรงเรียน และที่สำคัญที่สุด ความคิดของมนุษย์เนี่ย มันมีอุปกรณ์เสริมความคิด ที่เรียกกันว่าเทคโนโลยีเนี่ยอย่างอาตมาภาพพูดอยู่ในขณะนี้ ญาติโยมสาธุชนอาจจะไม่รู้ว่าอาตมาภาพทำเองหมดเลย ตั้งกล้องเองแล้วก็ มีรีโมทคอนโทรลเปิดปิด ด้วยตัวเองพูดเสร็จก็จบ บางคนอาจจะไลฟ์สดด้วยซ้ำไปพระบางรูปก็มีท่านไลฟ์สด แต่อาตมาภาพ ยังไม่ คิดว่าไลฟ์สดนั้นจะ สามารถทำได้ก็เลยเอาแค่นี้ก่อน อย่างไรก็ตามสิ่งที่จะนำเสนอต่อไปนี้ เป็นแต่เพียงว่าต่อไปคน จะเข้าโรงเรียนเนี่ยน้อยลง การเรียนจะต้องรวดเร็วมากยิ่งขึ้นอายุของคนที่เข้าโรงเรียน บางทีเนี่ย ครู อาจจะต้องไปดูว่าเหมาะสม กับการเรียนชั้นใดภาษาต่างๆบางคนเนี่ยอย่างเขมรเนี่ย แล้วถ้าเราไปเที่ยวนครวัดนครธมอาตมาภาพเคยไปมีเด็กตัวน้อยๆคนหนึ่ง อายุเพียง 11-12 ขวบมานำเที่ยวญี่ปุ่นพูดภาษาญี่ปุ่นเหมือนคนญี่ปุ่นเลย นำเที่ยวนครวัดนครธม อีกคนหนึ่งพูดภาษาฝรั่งเศสอีกคนหนึ่งพูดภาษาอังกฤษ อีกคนหนึ่งพูดภาษาอิตาเลียน เหมือนกับคนชาตินั้นเลย อาตมาภาพก็ไปถามว่าทำไมถึงพูดได้เหมือนกับคนชาตินั้นเขาบอกว่าเขายึดอาชีพเป็นไกด์ เขาก็มีโรงเรียนที่ สอนเด็กเลยตั้งแต่เล็กๆเพราะเขารู้ว่านครวัดนครธมเนี่ยไม่ได้หนีไปไหนหรอก แล้วคนก็อยากจะมาเที่ยว ฉะนั้นเขาฝึกเด็ก ไม่ต้องเรียนรู้วิชาอื่นมาก แต่เรียนวิชาเป็นไกด์นี่แหละ เป็นหลัก เอาละสิคราวนี้เด็กๆหรือคุณพ่อคุณแม่รู้ว่าลูกหาเงินได้แล้วเพราะว่าคนบินมาเที่ยวนครวัดนครธมมีหลากหลาย ภาษา ภาษาเป็นสื่อที่สำคัญมากท่องเลยเด็กก็ท่องเด็กก็พูดเด็กก็คุย เด็กเรียนภาษาเนี่ยเขาเรียนได้ง่ายมากนะ เรียนภาษาอะไรก็ได้ทั้งนั้นเรียนภาษาจีนก็ได้ เรียนภาษาลาวภาษาเขมร ถ้าเราจะไปเรียนเนี่ยนะ เรียนตั้งแต่เด็กๆเลยยิ่งเรามี พี่เลี้ยงเป็นคน ต่างชาติอาจจะเป็นคนอีสานคนลาวคนพม่า คนชาติไหนก็ตามมาเป็นพี่เลี้ยงเลี้ยงลูกเราอ้าวภาษาอาเซียนเรียนเลย อย่างน้อยที่สุดก็เรียนพูดก่อนสอนลูกเรา เด็กๆพี่เลี้ยงก็พูดไป ลูกเราก็จำไป จำไปทีละนิดทีละหน่อยวันละคำสองคำไปพูดเล่นพูดสนุกสนานไป ในที่สุดสิ่งเหล่านี้ก็จะ ทำให้เด็กซึมซับ รับรู้และก็มีทักษะมีความกล้าที่อยากจะพูด เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ลูกที่เกิดอยู่ในครอบครัวใด ทำอาชีพอะไรเนี่ย เขาจะมีทักษะในด้านนั้นโดยตรงเช่นพ่อแม่มีร้านขายของชำ ลูกที่เกิดมาก็ขายของเห็นคุณพ่อคุณแม่ขายของอยู่ก็ขายของเลย คิดเงินเป็นตั้งแต่เล็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ควรจะให้โอกาสลูก ทำในสิ่งที่ คุณพ่อคุณแม่ทำนั่นแหละ อย่าคิดว่า มันจะเป็น ความลำบากของลูก อย่าคิดว่า ทำอย่างนี้ไม่ได้ดอกยังเล็กอยู่ยังเด็กอยู่ ให้ลูกทำไปเถอะคุณโยม ลูกของโยมเนี่ยมีโอกาส ที่จะฝึกฝนอบรมตัวเองได้ในเรื่องใด ให้เขาทำ เขาจะมีความภาคภูมิใจมาก อาตมาภาพมีสนามเด็กเล่นอยู่ที่นี่ ที่ธรรมสถานเนี่ยอาตมาภาพก็ให้เด็กคนหนึ่งน้องมาเซลอายุ8ขวบ บอกว่าเป็นเจ้าของนะคิดว่าควรจะทำอย่างไรควรจะออกแบบอะไรบ้าง เขาจะมาทุกวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์8ขวบนะเป็นลูกครึ่งชาวออสเตรียไทยคุณพ่อเป็นออสเตรีย ก็มาดูมาปัดกวาดเช็ดถู รับผิดชอบอย่างเต็มที่เลยนะใครจะมาเที่ยว ใครจะมาเล่นเขาจะต้องแนะนำและอธิบายก่อน ว่าเขาเป็นเจ้าของแล้วก็ให้เล่นอย่างนี้จะไม่อันตรายตรงนี้มีปัญหาตรงนี้มีอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็จะมีคำแนะนำ สำหรับคนที่มาใหม่ ที่นี่อยู่ใกล้ๆโรงเรียน wat praram9 กาญจนาภิเษกเด็กๆประถมก็จะลงมาเล่น กำลังจะบอกให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าการสอนให้เด็กทำงานเนี่ยไม่ใช่ เป็นเรื่องเสียหาย ลูกของเราทำงานเป็นเร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีความหมายต่อเขาเท่านั้น ถ้าเขาทำงานเป็นตั้งแต่เล็กๆรับผิดชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้เขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบมีหน้าที่ประจำ คุณโยมจะต้อง ฝึกหน้าที่ประจำ ให้ลูก อย่ารอให้โตแล้วจึงมอบภาระหน้าที่ หน้าที่ประจำที่ว่านี้ ดูซิว่า อย่างอนุบาลเนี่ย ก็มีหน้าที่หนึ่งอย่าง อนุบาล ขึ้นมาประถมประถมต้นก็อาจจะ 2-3 อย่างประถมปลาย4อย่าง มัธยมต้น5อย่างมัธยมปลาย 6-7 อย่าง เขาจะรับผิดชอบแล้วล่ะต่อไปนี้ แล้วมีเด็กคนหนึ่งเขามาเขาก็ บอกว่าวันเกิด ของคุณแม่เขา น้องมังกร กับน้องกันวันเกิดคุณแม่ก็มาแล้วก็มาเจียวไข่ เคาะ นะปอกไข่เสร็จแล้วก็ ทำเป็น ทุกอย่างนวดไข่ตีไข่ตีจนกระทั่งได้ที่แล้วแล้วก็ไปเจียวไข่ แล้วก็ ให้เป็นของขวัญแด่ คุณแม่ ถวายพระด้วยรับศีลรับพร นั่นแปลว่าอะไรแปลว่า เขาเริ่ม เห็นความหมายของคำว่า ความสุขจากการได้ลงมือทำ คุณพ่อคุณแม่เองก็เช่นเดียวกันอะไรที่ลูกทำให้ ด้วยตัวเขาเองเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะมีความสุขพ่อแม่บางคน ถึงขนาดว่า ไม่ยอมให้ลูกทำอะไรทำให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง สุดท้ายลูกก็เป็นง่อย มีเด็กคนหนึ่งมาบวช ที่อาตมาภาพ สัมภาษณ์เด็กเด็กเขาพูดว่ายังไงรู้ไหม เขาบอกว่า คือพ่อแม่เนี่ยตามใจทุกอย่าง ทำให้ทุกอย่างและกำชับพระพี่เลี้ยงด้วยว่าช่วยดูเมล็ดแตงโมให้ลูกผมด้วยนะ <laughs> คือเอาเมล็ดแตงโมออกก่อน พอลับหลังคุณพ่อคุณแม่เด็กๆพูดว่า ผมอยากให้คุณพ่อคุณแม่ปล่อยให้ผมทำอะไร ด้วยตัวเองบ้าง และบทสัมภาษณ์นี้ก็ เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง ฟังแล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดน้ำตาไหลขึ้นมาว่าโอ้โห เราปล่อยลูกทำให้ลูก จนกระทั่งลูกต้องมาเรียกร้อง กับพระ <laughs> ผ่านพระ <laughs> นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะได้เด็กๆเนี่ยมีความรู้สึก มั่นอกมั่นใจมากถ้าเขาได้ทำอะไรด้วยตัวเอง เขาจะมีความรู้สึกภูมิใจ ที่เดินเอง วางข้าวของจัด กระเป๋า จัดที่นอนพับผ้า ทุกอย่างของง่ายๆแล้วแต่วัยของเขาเราปล่อยให้เขาทำเถอะ เราจะไปทำเองทุกสิ่งทุกอย่าง คนไทยของเราเลี้ยงลูก อาจจะแตกต่างคนเอเชียเนี่ยเลี้ยงลูกแตกต่างจากฝรั่ง พอสมควร ฝรั่งเนี่ยพอถึงระยะหนึ่งลูกก็ต้องทำเองทุกอย่าง ฝึกให้ มีความมั่นใจตั้งแต่เล็กๆในขณะที่คนไทยของเรา ก็พยายามที่จะทำให้ลูก ทุกสิ่งทุกอย่างและเป็นความสุขของพ่อแม่ด้วยนะที่ทำทุกอย่างให้แก่ลูก เพราะฉะนั้นเราคงจะต้องมาเปลี่ยนวิธีคิดกันอีกว่าเราจะฝึกลูกฝึกหลานฝึกเยาวชน ให้เป็น ผู้ที่จะรับมรดกของชาติได้อย่างไรไม่ว่ามรดกของชาติ หรือของพระพุทธศาสนา ก็ต้องฝึกคนเช่นเดียวกันวัดวาอารามก็ต้องฝึกพระภิกษุสามเณร ก็มาจากลูกจากหลานของญาติโยมนั่นแหละพระเณรพระเณรที่ดีก็มาจากเยาวชนที่ดี ลูกของโยมดี มาบวชก็จะได้กลายเป็นพระเป็นเณรที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นถึงเวลาที่เราจะต้องมาช่วยกันฝึก เพื่อ ให้เป็นรากแก้วศาสนทายาทรากแก้วของชาติที่มั่นคงต่อไปขอเจริญพร
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการธรรมะร่วมสมัยในตอนนี้นะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสารของ wat praram9 กาญจนาภิเษกได้ผ่านทาง Facebook ค่ะ search หาคำว่าฝ่ายเผยแผ่ wat praram9 และสามารถชมรายการย้อนหลังนะคะ ผ่านทาง YouTube wat praram9 ก็จะมีเรื่องราวดีๆ ส่งตรงให้กับคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เยาวชนของชาติของเราต่อไปนี้การศึกษามันไม่ได้ถูกจำกัดไว้ที่โรงเรียน และที่สำคัญที่สุด ความคิดของมนุษย์เนี่ย มันมีอุปกรณ์เสริมความคิด ที่เรียกกันว่าเทคโนโลยีเนี่ยอย่างอาตมาภาพพูดอยู่ในขณะนี้ ญาติโยมสาธุชนอาจจะไม่รู้ว่าอาตมาภาพทำเองหมดเลย ตั้งกล้องเองแล้วก็ มีรีโมทคอนโทรลเปิดปิดด้วยตัวเอง